ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง PN Garden and Amulet นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงกล้องบอนไซเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาทำการฝืนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดิน สาเหตุนะครับ ก็น่าจะเกิดจากอาการที่ว่าดินมันแน่น ดินมันแน่นเกินไปนะครับ น้ำระบายไม่ได้ ซึ่งรากเขาไม่ค่อยเดิน เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนดินให้เขานะครับ แล้วก็ จะเอาเข้าตู้อบไว้ครับสักสองเดือนครับ ลืมไปเลยครับ ก็เพื่อนที่เข้ากันมาแล้วนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ทางช่อง PN Garden และ Amulet ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพื่อนไม่เข้ามาก็ฝากกด ติดตาม follow แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน มาเริ่มกันเลยนะครับ รากน่าจะน้อยมากเลยนะครับ ไม่มีรากเลยว่าในดูแล้ว ผมดูจากอาการนะ รากก็น้อยมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะใช้ตู้อบไว้สักสองเดือนนะครับ ไม่ใช่ปัญหา ดินแน่นมากเลย ตู้อบช่วยได้ครับ ผมมีอยู่สองตู้ใหญ่มาก เมื่อก่อนไว้ใช้บอนซี่ครับ เห็นไหม ไม่มีรากเลยเห็นอย่างเพื่อนๆเนี่ย ปัญหาก็ คือดินมันแน่นนะครับ ผมจะ จัดการไม่หมด ไอ้ยาว่าแล้วทำไม ทำไมไม่เดินเลยราก ดินมันแน่นมากครับ เดี๋ยวผมจะจัดการปัญหาก่อน รากฝอยไม่มีเลยครับเพื่อน โอ้ น่าจะเป็นเดือนดินด้วยนะครับที่มีปัญหาอยู่ เดือนก็ใช้เดือนนะครับ ก็ไปทำลายระบบรากครับ แต่ถ้ารากฝอยก็เยอะๆแล้วใช้เดือนมันก็ไม่มีปัญหาครับ ก็จะช่วยพรวนดิน ไม่ ไม่มีปัญหาเลย เสียดายนะครับแต่ตอนนี้เขา จากผมไปเสียดายมาก พวกโคนเขารอบเลยนะครับรากรอบเลย จากช่วยมา อยู่กับผมมาก็ห้าปีแล้ว ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าได้ตั้งใจทำจริงๆ ก็เป็นอันว่าผมจะล้างรากไปเลยครับ ดินเดิมออกไปหมด แต่ถ้าไม่ ก็จะไม่ฉีดน้ำล้างนะครับ นี่ครับรากพ้อยไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะไปใช้ตู้ออกไว้ สองเดือนเป็นอย่างต่ำ นี่นะครับรากพ้อยไม่เดินเลย เห็นไหม ดูรากนะครับ มีรากพ้อยมาอยู่เส้นเดียว เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการเดินดินก่อน ดินก็จะใช้ของอาจารย์ป๋องเหมือนเดิมนะส่วน บอนไซไทยห้า สูตรสองนะครับ ดินภูเขาไฟผสมกับ ใบกามปู มักนะครับ กดพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นๆพอตึงมือนะ นิด โอเคดินไม่ต้องใช้หล่อนนะครับ แล้วก็ทำการ จัดนะครับ ก็ปิดรากพวกนี้ก็จะมอกไว้ก่อนครับ ให้เขาเกิดรากพ้อยนะครับ เดี๋ยวตอนเปลี่ยนดินข้างหน้าถ้าเขารอดนะครับ ก็ค่อยยกรากให้เขาครับ ใช้ตะเกียบ เพื่อให้ดินมันเข้าไป อยู่ในราก ดินไม้นะครับ ก็เพื่อนๆเข้ากันมาเดี๋ยวก็ฝากกดถูกใจกันให้ด้วยนะครับ กด subscribe นะครับแล้วก็ ถ้ามีความรู้สึกดีๆนะก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับระหว่างคลิป ถ้าทำออกมาไม่ดีก็ขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะครับทางช่อง PN Garden Amulet จะทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เป็นอันว่าโอเคนะครับ ลงดีนะกด ใช้มือกดนะครับไม่เป็นไร กดผ่อนตึงมือนะครับอย่าให้แน่นเกินไป เดี๋ยวผมก็เติมดินอีกนิด สักหนึ่ง ช่วงนี้ก็ลาออกจากงานมาแล้วนะครับเลยได้มีเวลามาทำต้นไม้ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ ก็ร่างกายไม่ค่อยดีแล้วด้วยครับเลยต้องลาออกมา หม้อตั้งไว้นะเวียดรับยกกล้องนะ พอเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ ผมได้เลือกตำตอนเล็กๆนะครับตอนใหญ่ยังไม่ ยังไม่กล้ายก ก็ไปทำกายภาพไม่ให้ดีก่อนนะครับ กระดูกทับเส้นแต่ไม่อาการไม่รุนแรงนะครับ ไม่เยอะ โอเคครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปรดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วก็ยกเข้าตู้อบไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราครับในตู้อบ ใหม่ต้นนะผมถ้าว่าล้างรากนะผมจะใช้ตู้อบไปเลยช่องเดือนนะครับ รอทุกตอนครับตะโกนาเหมือนกันผมออกมาล้างรากหมด ขัด รากขัดไปได้เรียบร้อย รอทุกตอนนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม รับชม คลิปที่ผมทำเผยแพร่ออกไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อนใหม่เข้ามาก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปต่อๆไปของช่องนะครับแต่ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาแล้วไม่ชอบนะครับก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับคอมเมนต์มาก็ได้ผมไม่ว่าครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ